สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนจะมาแต่งหน้าตามเทรนด์สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะคะ จะเน้น ปากฉ่ำๆแก้มแดงๆนะคะ ตาเบาๆนะคะ ลุคนี้แต่งยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมผิวกันก่อนนะคะ ด้วย Rose Mineral Spray นะคะ นี่เป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Eve and Boy นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น L'Oreal True Match นะคะ Super Blender Foundation นะคะ เจนใช้เป็น จี สาม นะคะ ใช้ในการลงผิวนะคะ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นรองพื้นเนื้อเนื้อเบาบางนะคะ แล้วก็มีประกายสีทองด้วยนะคะ ทำให้ผิวแบบว่าเวลาโดนแดดอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่า มีออร่าอย่างเงี้ย ดูฉ่ำๆโกโก้นะคะ เจนจะใช้กับฟองน้ำไข่ตัวนี้นะคะ ลงให้ทั่วใบหน้า วิธีลงนะคะ ไม่ให้รองพื้นนั้น เอ่อ หนาจนเกินไปนะคะ เราก็จะลง บริเวณหน้านะคะ แล้วสุดท้ายที่มันเหลือๆเราถึงจะไปลงบริเวณหน้าผากนะคะ มันจะทำให้ตรงหน้าผากของเราดูไม่หนาจนเกินไปค่ะ ตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ลิปสีแดงก่ำๆนะคะ อันนี้เป็นของศรีจันทร์นะคะ เบอร์ อ่า ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ Midnight Party นะคะ เราก็จะลงบริเวณหน้าแก้ม นิดเดียวนะคะ แล้วก็ เขี่ยมัน ต่อไปนะคะ เจนก็จะลงแป้งฝุ่นด้วย Wet n Wild Photo Focus ตัวนี้นะคะ ลงให้ทั่วหน้า ต่อไปนะคะ เขียนคิ้วนะคะ เราก็จะใช้พาเลตของเคสตัวนี้ นะคะ ใช้สีอ่อนตรงกลางผสมกับสีเข้มตรงนี้ นะคะ เราจะใช้ พู่กันที่มันอยู่ในพาเลตนี้นะคะ ทาลงไปบนคิ้วก่อน ให้มันฟุ้งๆ วันนี้คิ้วเราจะมีความธรรมชาติมาก ขอออกด้วยนะคะ เติมลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ภูกันนะคะ จิ้มสีเข้มนะคะ เคาะออกแล้วก็เขียนแค่หางมัน ต่อไปนะคะ เราก็ใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็น Maybelline Hyper Curl นะคะ ใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะ เวลาใช้ออกมา ถ้ามันมีเนื้อผลิตภัณฑ์เหลือบนแปรงมาก เราก็จะ รูดออกหน่อยนึง หรือบางคนก็อาจจะใช้เช็ดชู่ก็ได้ แต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะแห้งมากเลย แล้วเราก็ปัด ย้อนคิ้ว ทีหนึ่ง แล้วเราก็ปัด สำหรับการทาตานะคะ เจนก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ สีลาเต้ อันนี้ นะคะ น้ำตาลอ่อนๆ ลงเป็นเบส ลงเป็น transition ทั่วเปลือกตา แล้วนะคะ เจนก็จะใช้สีน้ำตาลอมเหลืองอันนี้นะคะ อันนี้เป็น palette ของ Color Me ของ Miniso นะคะ เป็นสีน้ำตาลเหลืองๆมีประกายทองนะคะ เคาะก่อนแล้วก็แตะลงไป ตาล่างด้วย ต่อไปนะคะ เจนก็จะใช้ สีแดงๆก่ำๆอันนะคะ อันนี้เป็นสีทาตาของ Innisfree นะคะ สีแดงๆก่ำๆ อันนี้เป็นเบอร์ ยี่สิบห้า นะคะ สีจะเป็นประมาณนี้ กับแปรงขนสั้นๆ แน่นๆ แบบนี้นะคะ เคาะ ลงไปที่ ปลายตาล่าง แล้วก็ขอบตาบน ชิดโคนขนตา ต่อไปนะคะก็จะใช้ Intuit นะคะ อันนี้เป็น Waterproof Gel Liner Pen นะคะ เป็นดินสอเขียนขอบตานะคะ เป็นแบบออโต้หมุนแบบนี้สีน้ำตาลนะคะ เขียนลงไป แล้วเราก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มๆนะคะ กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แปะ มาเขียนทับหางตาให้มันฟุ้งๆ แล้วก็ใช้ Inner Liner สีน้ำตาลเช่นกันเขียนขอบตาล่างนิดเดียว เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันเลย อันนี้เป็นสูตรกันน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาลงหัวตากันหน่อยลืมนะคะ ด้วยสี Sunset ผสมกับสี Sunlist ตัวนี้ ไปนะคะ เราก็จะมาใช้ขนตากัน เจนใช้ของบอกต่อนะคะ วาย ศูนย์ หนึ่ง เก้า ตัวนี้นะคะ จะเป็นขนแบบไขว้กันนี้จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาปัดแก้มกัน เจนจะใช้สีชมพูนะคะ ปัดแก้มสีชมพู มันจะเป็นชมพูตุ่นๆหน่อย แบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็ปัดลงไปเน้นช่วงหน้าแก้มตรงนี้ จมูกด้วย ต่อไปนะคะ เราก็เอาอายแชโดว์ของ Innisfree ตัวนี้นะคะ แดงกำๆ แล้วก็ เคาะ แล้วก็ปัดเฉพาะ โหนกแก้ม หน้าแก้มตรงเนี้ย ยิ้ม เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา contour สีน้ำตาล อันนี้นะคะ กับแป้ง แบบนี้ เคาะ วันนี้เราจะไม่ค่อยเน้นมันเป็นเส้นเท่าไหร่ เราจะปัดแบบเบาๆ ปัดแบบเป็นวง ปัดแบบเป็นวงกลมแบบเนี้ย ให้มันฟุ้งๆ คือของจริงแบบหน้าแบบแก้มแบบแดงมากอ่ะ อีกนิดนึงคือตูดลิงแล้วอะต่อด้วยไฮไลท์นะคะ วันนี้เราจะใช้ไฮไลท์สีสีทองผสมกับสีชมพูนะคะ กับแปรง fan brush แบบนี้นะคะ ผสมกัน เคาะด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงหน้าแก้มตรงนี้ ปลายจมูก แล้วก็ กลางจมูกแบบนี้ เสร็จแล้วที่เหลือๆก็เอามาปัดหน้าผากนะคะ ลุคนี้ของเราจะเน้นสำคัญเลยคือที่ปากดูจะเป็นจุดเด่นที่สุดนะคะ เราก็จะใช้ลิปนะคะ สีน้ำตาลอมส้มแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ My Honey Bunny นะคะ เบอร์ สิบสาม ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่แบบหมุนฝาออกอะแต่ตอนนี้เขาน่าจะเลิกผลิตแล้วอะก็ทาลงไปใช้นะคะ คอตตอนบัดนะคะ เบรนขอบให้มันฟุ้งๆเบอร์เบอร์เกินเกินปากต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีแดงอันนี้นะคะ ที่ตอนแรกเราเอามาทาแก้มนะคะ สีเบอร์ ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ Midnight Party อันนี้นะคะ ของศรีจันทร์นะคะ ทาบริเวณด้านใน แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้มันเบรนออกมา ถามว่าพอยังยังไม่พอ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ลิป Crush Oil Tint อันนี้นะคะ เป็น Mineral Tint Oil นะคะ เป็นของ โฟร์ ยู ทู ที่เขาออกใหม่อ่ะ เป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เนื้อมันก็จะเป็น ออยออย ทินทินแบบนี้นะคะ นะ เนี่ย ทาลงไปบริเวณกลางปากทั้งล่างและบนนะคะ ทาต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สเปรย์ของ MAC Fix Plus ตัวนี้นะคะ ในการล็อกเมคอัพนะคะ ให้มันติดทน
Do you want to know?